โอ้
โอ้
โห
โคตรสวย
ใช่ไหม
โอ้
โอ้ เฮ้ยถือว่ายังผ่านอยู่
ผ่านอยู่
โอ้ นี่ ว้าว
เฮ้ยอะไรเนี่ย ไว้มัน พี่บัวมันคือเดือนอะไรอ่ะ
มันคือเดือนแห่งความภาคภูมิใจของคนทุกเพศไงไม่ว่าจะเป็นหญิงชายหรือ LGBTQ ก็แสดงให้เห็นว่าทุกคนทุกเพศเนี่ยเท่าเทียมกันและต้องเคารพสิทธิ์ของทุกคน
เฮ้ยพี่บัวเขาแทนสัญลักษณ์เป็นรูปสายรุ้งด้วยอ่ะ
ใช่เขาใช้สัญลักษณ์ของธงสีรุ้งเพื่อแสดงถึงความหลากหลายไง
งั้นเรามาทำกินสีรุ้งได้ไหม
เอาดิ
อุ้ย
ก็เราทำกินหลายสีแล้วเนาะแต่ยังไม่เคยทำกินสีรุ้งเลย
ใช่
งั้นไป
ไป
ลุย เนี่ยวันนี้เราจะมาทำอาหารสีรุ้ง
Okay.
ซึ่งเราจะทำเองหมดเลย
ทำเองเลยเหรอพี่บัวมันจะกินได้หรือเปล่าอ่ะ
ได้เชื่อฝีมือพี่บัว
งั้นเมนูแรกคืออะไรครับพี่บัว
เมนูแรกก็คืออมยิ้มสีรุ้ง
ว้าว
เนี่ยวิธีการทำก็คือใส่นมผงลงไปให้หมดเลย
ว้าว
นี่เราก็จะได้นมผงอย่างนี้เห็นไหม
ว้าว
มันมีความแบบ นุ่มๆอ่ะต่อไปแล้วก็ใส่นมข้นหวาน
ว้าว
ใส่ลงไปเลย เยอะๆเพราะเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้มาแบ่งเป็นอมยิ้มสายรุ้ง
ครับมาเดี๋ยวผมช่วยเองพี่บัว
Okay.
มาเดี๋ยวผมคน
คน
โอ้ย
ยังมีแรงเลสก้า พี่บัวลืมไปอย่างหนึ่งมันต้องใส่เนยด้วย เนี่ยเนย
เค็มเนยเค็ม
เนยเค็มเนยเค็ม ใส่เข้าไปแล้วก็คนเลย
A few moments later.
โอ้ยพี่บัวทำไมมันเหนียวอ่ะ
พี่บัวมีข่าวอะไรอะบอกอะ
อะไรหรอครับ
มัน ไม่เหมือนสูตรที่บัวดูมาในเน็ตอะก็เลยพัง
โธ่พี่บัวแล้ววันนี้พวกเราได้กินเมนูสีรุ้งมาเนี่ย
ไม่ไร อันนี้ผ่านใช่ไหมแต่พี่บัวมีอีกเมนูหนึ่ง
นี่
นี่ไงวัตถุดิบโดนัทของเราเราก็เริ่มทำกันเลย
Okay.
อันนี้ก็คือเป็นเตานะเป็นเตาไม่ใช่เตามันเรียกว่าอะไรอะ เตาอะไรเตา นี่เนย แล้วก็ทานไปเลยอย่างนี้ ทาทั้งบนทั้งล่าง แค่เนยก็น่ากินแล้วคิดดู
ได้กลิ่นเนยเลยอะ
จริงดิ นี่ทาทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้ แล้วก็มาดูแป้งของเรา มีทุกสีเลยสีม่วง สีฟ้า สีแดง สีเหลือง สีส้ม สีเขียว
นี่เป็นสีรุ้งเลยอ่ะพี่บัว
ใช่ไหม
ว้าย
โอ้สีฟ้าโอ้ โห โห
นี่ก็สีแดง
สีแดงสีแดงสีแดง โห
อุ้ย
นี่
โอเคครับ
ปิดปิด
ได้กินเลยอ่ะ
เราต้องรอก่อนนะ3 นาที นี่ ว้าวก็เอาแต่มันอย่างนี้นะคะ สวย สีเหลืองสีเหลือง สีม่วง มา เหลืองอีกเหลืองอีก
<laughs>
เสร็จแล้ว นี่
ว้า
โดนัทสีรุ้งของพี่บัว
ว โอ้โหน่ากินเลยอ่ะพี่บัว
ลองชิมกัน
Okay.
สีส้มสีส้ม อร่อยเนาะ
อร่อยมากเลยอ่ะพี่บัว อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ปะ สีก็สวยอร่อยก็อร่อย
อ่ะพี่บัวเมนูต่อไปคืออะไรอันนี้อ่ะผมอิ่มแล้ว
งานต้องเป็น ขนมปังชีสไหม
เฮ้ย
ขนมปังชีสสีรุ้งอ่ะ
โอ้โหน่ากินเลยอ่ะพูดแล้วน่ากินเลย
มาเริ่มเลย
เมนูต่อไป
นี่อย่างแรกเลยเราก็ต้องใส่น้ำแบบฝาหนึ่งพอ จึ๊บหลังจากนั้นเราก็หยดอันนี้ สีแดงสีแดงเนาะ
Okay.
หนึ่งอัน ไม่ใช่หนึ่งอันทุกผิดหนึ่งหยด
หยด โอ้โหดู
อยู่ นี่ขาดแค่หนึ่งหยดนะคิดดู
โคตรสวย
สวยมาก แล้วก็ผสมกันนะคนคนคนต่อไปเราก็จะเอาชีสทีละสี แล้วก็เทไปเลย โอ้ แล้วคนคนคนให้มันเข้ากัน
โอ้
มันก็จะกลายเป็น
ชีสสีแดง
ชีสสีแดง
สุดยอด
เท่เท่ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำให้เขามันทุกสีเลย
โอ้
A few moments later.
เน่ ได้แล้วมาเราก็จะมา เททุกอันอะเริ่มจากสีแดงก่อนเนาะ นี่ค่ะโหสวยมาก
สวยว่ะ
แล้วประกบประกบประกบ เน่ แล้วก็ไปอบนะ
Okay.
โอ้ยน่ากินอ่ะไปอบกัน
ไป
ต้องรออีกนานเลยก่อนมันจะแบบอบได้ที่ หาอะไรกินระหว่างรอดีกว่า เฮ้ยเอางี้ไหม
อะไรอ่ะ
มาม่าสีรุ้ง
โห อยากกิน
เอาไหมล่ะ
เอาก็ได้
Let's go เน่ อย่างแรกเลยนะนี่คือสีทั้งหมดแล้วก็เอาเส้นเนี่ยไปจุ่ม เห็นไหมออสการ์เราก็สามารถทำอาหารสีรุ้งกินได้เองที่บ้านนะแค่มีสีผสมอาหารแค่นี้เอง
โอ้ น่ากินเลยอ่ะมาม่า
ใช่ไหม นี่คือเส้นสีรุ้งทุกสี อย่างแรกเลยก็จะเป็นสีแดงสีแดงอย่างนี้
โอ้
สีส้ม เน่ สวยมากอ่ะ สวยมากอ่ะต่อไปก็เป็นสี
เขี
ยว อู้
โอ้
สีฟ้า
อุ้ยสีฟ้าสวยสุด
ใช่ไหม เฮ้ยดูเท่อะ
สีม่วง
ได้แล้วสีสวยมาก
โคตรสวยอ่ะ
ใช่ไหม ยังไม่พอต้องทำอย่างอื่นอีกทุกคนขนมปังมาแล้ว วู้ เรามายืดกัน โอ้ย อันนี้นะ
ยืดไม่ออก
โอ้
โห โคตรสวย
ใช่ไหม
โอ้
โห เฮ้ยถือว่ายังผ่านอยู่
ผ่านอยู่
อู้ มาลองชิมกันดูเลย
Okay.
พี่เอาชิ้นนี้นะเพราะว่าชีสเยอะกว่า
อ้าวเฮ้ย
โอ้โห โหชิมชีสก่อนเลยอย่างแรก
โอ้อร่อยอ่ะ โคตรอร่อย
อร่อยมาก
บ้า
พี่บัวผมอิ่มแล้วอ่ะผมขอกลับบ้านก่อนนะ
เอ้า เอาเจะไปไหนอ่ะ
กลับบ้านแล้วมันมืดแล้วนี่พี่บัว
โอ้ไปก็ได้ แต่ถ้าออสการ์อยากรู้ว่าพี่บัวทำอะไรต่ออะไปดูในคลิปพี่บัวนะ
ครับ บ๊ายบายนะครับเพื่อน
ๆโอ้ยเสียดายมากเลยออสการ์กลับก่อน
Nope.
นี่นะคะเราก็จะทำป๊อปคอร์นสีรุ้งที่อย่างแรกเลยแล้วต้องคนป๊อปคอร์นให้มันป๊อปก่อนแล้วค่อยทำให้มันเป็นสี มาใส่เนยก่อน อันนี้ให้เนยละลายก่อนนะคะ โห ละลายแล้วอะแค่เนยก็น่ากินแล้วจริง มาแล้วค่ะทุกคน ป๊อปคอร์นสีรุ้ง ยังไม่ใช่แค่ป๊อปคอร์นอย่างเดียวนะคะยังมีไอศกรีมสีรุ้งด้วยค่ะทุกคนไอศครีมค่ะทุกคน แล้วก็นี่
ว้าว
เป็นขนมปังสีรุ้ง บะหมี่สีรุ้ง โดนัทสีรุ้ง เสื้อบัวยังรุ้งเลยค่ะทุกคน รุ้งทุกอย่างน่ากินมากอย่างแรกนะคะเราก็ไปกินไอศครีมก่อน
Ooh.
โห อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
บ้า
นี่ก็คือ challenge กินสีรุ้งของบัวนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บัวด้วยสามารถทำพวกนี้กินเองที่บ้านถ้าทุกคนมีสีผสมอาหาร ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย